สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดโปรไฟล์ภรรยาน้ำรพีภัทรแท้จริงเป็นถึงเศรษฐีเชียงใหม่เปิดภาพภรรยาพระเอกหนุ่มน้ำรพีภัทรบอกเลยดีกรีไม่ธรรมดาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังที่ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าหวานอย่างน้ำรพีภัทรเอกพันธ์กุลปัจจุบันเจ้าตัวก็ไม่ได้รับงานละครและผันชีวิตไปเป็นเศรษฐีบ้านบ้านติดดินโดยการเปิดฟาร์มไก่และขุดบ่อเลี้ยงปลาใช้ชีวิตสุขสบายที่บ้านกับภรรยาสาวคนสวยซึ่งมีดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงนางงามเลยทีเดียวครับและนอกจากที่เธอเคยประกวดสาวงามเมืองเชียงใหม่แล้วสาวมินตราก็ยังเคยผ่านเวทีซึ่งเป็นการประกวดเวทีเดียวกับหนุ่มน้ำและได้ตำแหน่งสาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาครองอีกด้วยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆและมากกว่านั้นคือเธอเป็นบุตรหลานคนดังในจังหวัดเชียงใหม่มีธุรกิจส่วนตัวแถมยังมีฐานะร่ำรวยมากๆอีกด้วยปัจจุบันหลังแต่งงานทั้งคู่ก็ได้หนีไปใช้ชีวิตครอบครัวที่จังหวัดนครนายกปลูกบ้านกลางทุ่งใกล้ชิดธรรมชาติหาเลี้ยงชีพด้วยการทำฟาร์มไก่ทำไร่ทำสวนเป็นบ้านหลังใหญ่กลางทุ่งท่ามกลางธรรมชาติเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นหรูหราซึ่งสร้างติดอยู่กับฟาร์มไก่ภายนอกดูเรียบเรียบโล่งๆดิบๆส่วนภายในนั้นก็เน้นตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหรูหราด้วยการใช้เฟอร์นิเจอร์สีเข้มรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากหนังมีการโชว์ผนังอิฐไร้การฉาบเรียบในบางด้านของบ้านซึ่งก็ทำให้เพิ่มเสน่ห์และมิติผนังที่ดูไม่เรียบจนเกินไปส่วนรอบๆตัวบ้านนั้นเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงเพราะติดกันนั้นเป็นฟาร์มไก่และยังมีทุ่งนาล้อมรอบรวมไปถึงบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ๆกันอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทรีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ